ใช่ก็ต้องบอกว่าตัวตัวซิงเกิลนี้ครับจะเป็นคือ
เออ ค่ะ
Lucky to have you มันเหมือนเป็นเป็นคำ
ค่ะ
ที่เราจะมอบให้กับคนรอบตัวไม่ว่าจะเป็นแฟนไม่ว่าจะเป็นเพื่อน
อืม อืม
ครอบครัวหรือว่าเอาจริงๆหรือว่าสัตว์เลี้ยงก็ได้นะที่เรารู้สึกว่าการที่มีเขาเหล่านี้อยู่รอบตัวเราแล้วเรามีความสุขมากขึ้นน่ะ
อ่า อืม
เราโชคดีจังเลย
อืมซึ่งอันนี้คือ point แรกที่เราทำขึ้นมาอันนี้มัน for อะไรพี่มิวเพื่ออะไรเพลงนี้อ่ะ
คือต้อง ต้องต้องถ้าถ้า
ย้อนกลับไปเลย
history ของตัว <laughs> history
<laughs> ค่ะ
ประวัติของเพลงนี้คือตอนแรกเมื่อ
ค่ะ
ห้า ปีที่แล้วเลยนะครับ
ค่ะ
เพลงนี้ชื่อว่าโชคดีแค่ไหนที่มีเธอ
อืมเป็นเป็นภาษาไทย
แล้วเป็นซิงเป็นซิงเกิลภาษาไทยเป็นภาษาไทยที่ผมใช้ร้องในงาน fan con ตอนวันเกิด
อ่า
ก็คือตอนนั้นก็คือแค่เหมือนนั่งเล่นเปียโน แล้วก็ร้องเพลงเพลงนี้ครับ
อืม อืม
ทีนี้เนี่ยพอช่วงเวลาที่ผ่านมา มีแฟนๆ หลายๆ คนถามมาตลอดเลยว่าทำไมเราไม่ทำเพลงนี้มาเป็น master สักที
อ่า
ไม่หยิบเพลงนี้มาทำสักที
อืม
มันก็วนเวียนอยู่เหมือนกันจนจนช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
อ่า
อย่างที่เราไปเมื่อกี้เราได้ได้นึกถึง
อืม
คำว่าโชคดี
อืม
ว่ามันควรจะใช้กับสถานการณ์ไหนได้บ้าง
อ่า
ก็นึกอ่ะพอนึกถึงแบบอ่ะครอบครัวไหม เพราะว่าเราอูแวะอูแวะเกิดมาเนี่ยเจอพ่อแม่คนนี้แล้วอะ
อ่า เออ
เราเลือกเกิดไม่ได้นะว่าอยู่ในครอบครัวไหน
อ่า
แต่ว่าครอบครัวณปัจจุบันก็คือเป็นครอบครัวที่ support ผมมากๆ
อืม
ดูแลผมอย่างดีเลย ให้ความรักตลอดก็รู้สึกว่าเออสามารถใช้ความว่าโชคดีได้นะสถานการณ์เนี้ยแบบโชคดีมากๆเลยที่ได้มีครอบครัวนี้
อืม อืม
หรือว่าโชคดีมากๆเลยที่มีแฟนๆที่น่ารักอยู่นะตอนนี้
อ่า ค่ะ
ก็เลยเกิดมาเป็นเอาโชคดีแค่ไหนที่มีเธอเมื่อ ห้า ปีที่แล้วครับ
อืม
หยิบมา rearrange ใหม่เป็นภาษาอังกฤษก็เป็น
อืม อืม
single Lucky to have you ที่ทุกคนได้ฟังไป
อืม mood มันก็คือโอ้โหหวานซึ้งมาเลย
ใช่จะมีความหวาน
เออ
ซึ่ง
ค่ะ
ตอนแรกที่ได้ทำมากับโปรดิวเซอร์ครับ
ค่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสไตล์ดนตรีหรือว่าการร้องเนี่ยมันจัดอยู่ในหมวดไหน
เออ อ่า
ก็ถูกจัดโดย iTunes ครับผม
อ่า
iTunes บอกว่าเป็น alternative
<laughs> ฮะ
<laughs> นี่แบบโอ้ยเราอินดี้เหมือนกันนะ
เออเออเออ
<laughs> ครับก็โดนจัดในหมวด alternative
ค่ะอ่ะแล้วถ้าถ้าถ้าให้เราพูดถึงจริงๆเราชอบเวอร์ชันที่เป็นไทยหรือเวอร์ชันนี้มากกว่ากันพี่มิว
เอาจริงๆชอบทั้งสองเวอร์ชันเลย
อ่าค่ะ
แล้วก็มีการทำเป็นเวอร์ชันภาษาไทยแล้วด้วยครับแต่ว่าตอนที่เหมือนตอนที่ได้
อืม
draft มาได้ดนตรีมาเนี่ย
ค่ะ อืม
มานั่งนึกว่าเอ้ยเราเอาตัวไหนเป็น main ดีในการถูกปล่อยมา
อืม
ก็รู้สึกว่าเวอร์ชันสากลอ่ะค่อนข้างคลิก แล้วก็
อืม
น่าจะเข้ากับตัวเราณตอนนี้มากกว่า
อืม
ก็เลยเลือกปล่อย Lucky to have you เป็นเวอร์ชันสากลมาครับ
อืมเพราะจริงๆก็ inter fan ก็ฟังแล้วเข้าใจง่ายด้วย
ใช่เป็นเรื่องการสื่อสารด้วย
อ่า
ก็ทำให้แฟนๆ หลาย ๆ ประเทศเนี่ยได้ได้ get กับ message
อ่า
มากขึ้นครับ
คือคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยเพลงเนี้ยมันปล่อยมาในเขาเรียกว่าถูกมา rearrange ใหม่ในแบบ right time หรือเปล่ามันเป็นช่วง่ที่แบบชีวิตเราคือ
ใช
mood นี้เลยหรือเปล่าพี่มิว
ต้องบอกว่าก็ใช่นะครับ
เออเออ
คือมันคือมันสามารถตอบโจทย์อารมณ์ของเราตอนนี้ได้เหมือนกัน
ค่ะ อ่า
ว่าเออช่วงชีวิตตอนนี้เราอยากจะขอบคุณใครหลาย ๆ คนรอบตัวมากเลย ณปัจจุบันนี้ได้มีครอบครัวที่น่ารักอ่ะมีแฟนที่น่ารัก
อืม อ่า อ่า
มีแฟนๆคลับที่น่ารัก
ค่ะ
มีน้องสัตว์เลี้ยงที่น่ารักอยู่รอบตัวก็เป็นความโชคดีของเราเหมือนกัน
อ่า อ่าเรียกว่าชีวิตของพี่มิว ตั้งแต่แบบเดินทางมาทุกอย่างคือความโชคดีหมดเลยถ้าให้เรามองพี่มิวมองว่าเป็นอย่างนั้นไหมคะ
ต้องต้อง ใช่คือจุดประสงค์หนึ่งในการทำเพลงเนี้ยต้องการตอบสิ่งเหล่านี้เหมือนกัน
ค่ะ อ่า
เพราะว่าหลายๆอย่างบางทีเราอาจจะใช้เอาพูดตรงๆเราอาจจะใช้คำว่าโชคดีพร่ำเพรื่อไปหน่อย
อ่า
เช่นอุ๊ยโชคดีจังเลยที่เรียนเก่ง
อ่า อ่า
แต่เรื่องการเรียนอะเราต้องพยายามแค่ไหนอะมันใช้คำว่าโชคดีไม่ได้หรือเปล่า
อ่า อืม
หรือโชคดีจังเลยที่ประสบความสำเร็จ
อืม
การประสบความสำเร็จมันใช้ความโชคดีได้เหรอ
อืม
เราต้องพยายามนะเราต้องตั้งใจทำงานมากแค่ไหน
อืม
ไอ้สิ่งเหล่านี้มันเลยเป็นคำถามว่าแล้วคำว่าโชคดีอะใช้ได้กับเมื่อไหร่บ้าง
อืม
ในในส่วนตัวก็เลยรู้สึกว่าเลยหยิบยกความสัมพันธ์บางบางชนิด
อ่า
มาเพื่อหยิบมาใช้เรื่องความโชคดีที่บางครั้งเราเราเลือกความสัมพันธ์นี้ไม่ได้อะ
อ่า
แต่ความสัมพันธ์นี้มันอยู่ในชีวิตเราแล้ว
อ่า
เราได้เป็นความสัมพันธ์ที่ดีอันนี้มันน่าจะโชคดีมากๆจริงๆครับ
อ่า อ่าแสดงว่าพี่มิวมองว่าจริงๆความโชคดีมันอาจจะต้องมาพร้อมกับสิ่งที่มันใช่อาจจะต้องมาความพร้อมกับความพยายามด้วย
ใช
มันไม่ได้หมายความว่าแบบทุกอย่างมันจะพึ่งโชคอย่างเดียวเราไม่พึ่งตัวเองไม่ได้เลยเนาะพี่มิวเออ
่ ใช่เราเราก็ต้องแบบเหมือนเต็มที่พร้อมรับโอกาสที่จะได้มาก็เลยรู้สึกว่ามันต้องประกอบประกอบกันครับ
อ่า ค่ะ อืม อ่าทุกอย่างมวลรวมทุกวันนี้ถ้าให้เรามองถึงชีวิตตัวเองตอนเนี้ยเราคิดว่าอะไรคือคือความโชคดีของเรามากที่สุดพี่มิว
อะไรที่เป็นความโชคดีมากที่สุดอะต้องบอกตรงๆเลย
นะ อืม ณไรทางเลย
เรื่องครอบครัวเนี่ยแหละ
ค่ะ
เออเพราะเราเลือกเกิดไม่ได้อย่างที่บอกไปก็ได้มาอยู่ในครอบครัวที่น่ารักมากๆครับก็รู้สึกว่าโชคดีมากๆจริง
อืม อืม อ่าเพราะว่าเขาสนับสนุน support เราทุกอย่างเนาะพี่มิวแล้วก็แบบรักในทุก
ๆใช่ๆ
way ที่เราจะเดินไป
ใช่เลยครับ
เออจริงๆครอบครัวพี่มิวย้อนกลับไปมันเขาเขาสอนหรือปลูกฝังหรือว่า push อะไรเรามากที่สุดพี่มิวที่บ้าน
Push อะไรมากที่สุดเหรอผมรู้สึกว่าอย่างหนึ่งอะที่ที่เขาคอยสอนอะเรื่องความยุติธรรมแล้วกัน
ค่ะ อ่า อ่า
โอ้ยดูยิ่งใหญ่ไหมดูยิ่งใหญ่
โอ้โห โอ้ยิ่งใหญ่เลย
คือ
อันนี้คือเรื่องจริงเออ
ถ้า ก็เรื่องจริงเพราะว่าทุกคนคงเห็นแหละว่าผมจะเป็นคนที่ค่อนข้างแฟร์มากๆแล้วอะไรหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นกับชีวิตเนี่ยพอพอไม่แฟร์มันก็จะมี
ค่ะ อ่า อ่า มันเราเราจะไม่ค่อย
<laughs> มี action บางอย่าง
อ่าเราจะรู้สึกว่ามันไม่
เออไม่ไม่ค่อยโอเคอะไรเงี้ยครับผมก็เป็นหนึ่งอันที่อาจจะได้จากครอบครัวมา
ไม่ได้เออ อืม ค่ะแสดงว่าเวลาเราทำอะไรเราค่อนข้างชัดเจนถูกไหม
ค่อนข้างชัดเจนมากครับ
สำหรับสำหรับสำหรับพี่มิวคือเราจะแฟร์คนอื่นแล้วคนอื่นก็ต้องแฟร์กับเราด้วย
ใช่มันมันคือสิ่งนี้แหละเนาะ
เออ ค่ะ
พอบางทีเราเราแฟร์แล้วเขาไม่แฟร์กับเรามามันก็เลยแบบอาจจะเกิดเรื่องบางอย่างขึ้น
อ่า เออแสดงว่าทุกครั้งเราเราเคยมีประสบการณ์แบบนั้นในการในชีวิตเหมือนกันเออ
<laughs> บ่อยบ่อยครับคือต้องบอกว่า
อืม
สุดท้ายแล้วเราอยากให้ชีวิตมันยุติธรรมมากแค่ไหนอะชีวิตจริงมันไม่ยุติธรรมหรอก
อืม จริง
เนาะเพราะว่าคิดว่าหลายๆคนคงคงทราบแหละ
อืม อืม
ก็เลยรู้สึกว่าอย่างน้อยเราก็สร้างความยุติธรรมขึ้นมาด้วยตัวเราเองเนี่ยแหละ
อ่า
ใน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 เรื่องบางเรื่องได้ก็ก็อย่างน้อยก็ทำให้
อ่า
<laughs> ใครหลายๆคนเห็นว่ามันก็มีความยุติธรรมที่มันเกิดขึ้นได้อยู่
เออ เอออย่างเช่นอะไรบ้าง
อุ้ยทำไมเราจริงจังจังเลยอะคอนเทนต์อะ
เออมันดูแบบจริงจัง
แบบดูเป็นภาระอันใหญ่หลวงตอนนี้รู้สึกเหมือนเป็นแบทแมนละ
ไม่ <laughs> ไม่เป็นไม่เป็นไร
<laughs> ครับก็
เออ
อ่ะเรื่องเรื่องเรื่องความแฟร์ในการดีลต่างๆแล้วกันครับผมอ่ะเรื่องการทำงานอะไรก็แล้วแต่ก
อ่า ค่ะ ที่ทุกคนต้องเจอในวงการบันเทิงอืม
็ ใช่ ซึ่งบางทีเราก็อาจจะต้อง
อืม
มีขีดเส้นอะไรบางอย่าง
อืม
เรื่องเพื่อเพื่อความชัดเจนในการทำงานอันเนี้ยเราก็มีเหมือนกันแต่แต่ถึงเวลาจริงบางทีเราก็ลดหย่อนได้แหละ
อืม อ่า
ก็เลยรู้สึกว่าอ่ะยิ่งทำงานเราก็รู้สึกว่า
ค่ะ
บางบางอย่างมันอาจจะหย่อนได้บางอย่างก็อาจจะต้องมีเส้นที่ชัดเจนก็เลยเลือกแล้วแต่สถานการณ์ครับผม
อืม อืม อืมแสดงว่าคือจริงๆพี่มิวเป็นคนค่อนข้างชัดเจนในในเวในการทำงานหรือในการดีลหรืออะไรก็แล้วแต่ถูกไหม
ใช่ก็ค่อนข้างค่อนข้าง strict มากๆในการทำงานครับ
อ่า ค่ะ
แต่ก็อ่ะพออายุเยอะขึ้น
อืม
<laughs> ก็เริ่มหย่อนหย่อนมากขึ้นเยอะเหมือนกัน
ยืดหยุ่นมากขึ้น
หย่อนหย่อนคือไม่ใช่ถึงหน้านะครับตรงนั้น <laughs>
อ่า <laughs> เราให้
ก็ยืดหยุ่นมากขึ้นยืดหยุ่นมากขึ้นตอนนี้ทำคลินิกอยู่หน้าไม่หย่อนแล้ว
เออ เออ
One Surgery and Aesthetic Clinic นะครับ
ค่ะ อ่ะอย่างที่พี่มิวเคยบอกว่ามันต้องมีความไม่ยุติธรรมเกิดขึ้นบ้างแหละในชีวิตเราพี่มิวใช้อะไรถึงผ่านมันมาได้อะแบบเราต้องไฟท์ยังไงในสิ่งที่จริงๆแล้วเราไม่ชอบเลยอะแต่เราต้องบางอย่างต้องทำมันอย่างเงี้ยพี่มิว
ครับ ต้องบอกว่ามันก็จะมีเคสที่เราสามารถทำอะไรได้
เออ ค่ะ
กับเคสที่เราไม่สามารถทำอะไรได้
อืม
แปลว่าถ้าทำอะไรได้เราเต็มที่ได้แค่ไหนก็อย่างนั้นแหละแต่ส่วนถ้าที่เราทำไม่ได้จริงๆอย่างเงี้ยครับอาจจะต้องมาเออให้ก็โทรเรียกคนอื่นแล้วกัน <laughs> ไม่ใช่แล้วก็บางทีต้องจัดการตัวเองนั่นแหละ
อ่า ก็ให้พี่โบแก้ <laughs> เออ อืม
ว่าเออจากสถานการณ์นี้เราสามารถปรับปรุงแก้ไขในอนาคตอะไรยังไงได้บ้างไหมในเมื่อตอนนี้มันอาจจะไม่ใช่เวลา
อืม อืม
หรือว่าจังหวะไม่ดีในการทำอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยครับ
อืมก็คือเรียกว่าบางเรื่องก็แก้ไขไปตามสถานการณ์
ใช่ครับ
ให้ทุกอย่างมันผ่านไปได้ก่อนเนาะ
มันก็ขึ้นอยู่กับสถานที่และเวลาด้วยแหละ
อ๋อจริงๆแล้วแสดงว่าประสบการณ์หรือว่าที่ผ่านมาในการทำงานมันมันปรับได้กับชีวิตเนาะพี่มิว
ผมว่า
อืม
คือสุดท้ายแล้วการทำงานมันก็จะโชว์อะไรบางอย่างในชีวิตเราแหละครับเรื่องความสัมพันธ์
อืม ค่ะ อืม
เรื่องวิธีการ
อืม
ทั้งตัวเราเองและคนอื่นก็ก็สอนอะไรเยอะเหมือนกันภายการทำงาน
อืม อืมซึ่งทุกวันนี้ยังมีอะไรที่เรารู้สึกว่าอยากจะก้าวไปเป็นมิวศุภศิษฏ์ในเวอร์ชั่นที่อยากให้แฟนๆได้เห็นอีกไหมคะพี่มิว
อืมก็
เพราะจริงๆเราก็ลองมา
ไปสัมภาษณ์ไปสัมภาษณ์มาดูเป็นหนังชีวิตแล้ว <laughs> ก็ในในอนาคตใช่ไหมครับทิศทาง
<laughs> เป็นหนังชีวิตแล้วใช่เออ
ทิศทางเนี่ยตอนนี้มาโฟกัสเรื่องงานเพลง
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าในอัลบั้มที่สองที่กำลังทำอยู่นะตอนนี้นะครับก็จะมีสไตล์ความเป็นตัวเองเพิ่มมากขึ้น
อืม อืม
ก็จะเป็นประสบการณ์ที่ผ่านมาห้าปีต
อืมั้
งแต่ตัวอัลบั้มแรก
ค่ะ
ตัวซิงเกิลแรกในอัลบั้มแรกที่ถูกปล่อยไปเนี่ยผ่านมาห้าปีแล้วก็มันจะมีประสบการณ์อะไรหลายๆอย่างแนวดนตรี
อืม อืม
แนวงานศิลปะ
อ่า
หลายๆอย่างใหม่ๆแล้วก็เรื่องราวใหม่ๆที่เราไปพบเจอมาเนี่ยจะถูกสอดใส่เข้าไป
อ่า อ่า
ให้เขาสอดใส่เหรอ <laughs> ถูกถูกถูกใส่เออสอดแทรก
<laughs> สอดสอดแทรกสอดแทรกเออ
สอดแทรก <laughs> ถูกสอดแทรกเข้าไปในตัวอัลบั้มที่สองตัดออกอากาศ
เดี๋ยวนี้ตัดออก
ก็อัลบั้มนี้กะทำสิบเพลงครับผม
ค่ะ
ก็จะ
อืม
หวังว่าทุกคนจะชอบ
อ่าจริงๆการทำสิบเพลงในยุคเนี้ยคนจะมองว่ามันแบบยากมากพี่มิวเอาจริงในในฐานะศิลปินอะเพราะอย่าง
ยากจริง และใช้งบเยอะด้วยนะ
เออใช่เพราะศิลปินทุกวันนี้เขาค่อยๆแบบล้อนออกมาก่อน
ครับ
แต่จะไม่มีใครทุ่ม budget ทั้งหมดแล้วก็ทำสิบเพลงเลยแต่ว่าเราก็คือป่ามิวจริงๆเออ <laughs> คนอื่นเขาปล่อยมาทีทีละสามอย่างเงี้ย
ตูมเลย ป่าไหมล่ะก็ ก็ <laughs> เออครับ
ทีละสี่อย่างเงี้ยเราต้องมีสิบ
เราแบบเรากะนี่เลยสิบเลย full album เพราะว่าเว้นไว้นานไง
เออ เออ อ่า
ก็จะมีแบบอย่างที่บอกแหละก็จะมีเรื่องราวที่ถูกร้อยเรียงเอาไว้
ค่ะ อ่า
ก็ตอนนี้ก็ขอฝากซิงเกิลก่อนนะครับ Lucky to have you
ใช่ อ่า
แต่ว่าอยากเล่าให้ฟัง
ซิงเกิลต่อๆไปก็จะตามมา
ใช่ตอนนี้กำลัง work เพลงสองเพลงสามอยู่
อ่า
ซึ่งซึ่งในตัวอัลบั้มเนี้ยจะพยายามแต่งเองให้เยอะที่สุด
ค่ะ
อย่างซิงเกิลสองเนี่ยก็แต่งเองทั้งเนื้อแล้วก็ทำนองครับ
อืม
แล้วก็ตัว เอ็ม วี ก็ก็ค่อนข้าง work concept ด้วยด้วยตัวเองเลย
อืม
เพราะว่าซิงเกิลที่สองเนี่ยจะแปลกจากเพลงอื่นหน่อย
อืม
คืองานภาพกับงานเสียงมันถูกทำมาพร้อมกัน
อืม อืม
แปลว่าคอนเซปต์เนี่ยมันมาตั้งแต่ เอ็ม วี กับตัวเพลงมันมาพร้อมกันเลย
อืม
มันก็จะค่อนข้างสอดคล้องกันไปตามวิธีการเล่าครับ
อ่าซิงเกิลที่สองนี่คือจะปล่อยหลังจากนี้ไม่นาน
ก็น่าประมาณสามเดือนแล้วกันขอเวลาทำหน่อย
สามเดือน อ่าอ่าอ่า
<laughs> ครับก็กล่าวว่าเนี่ย
อ่า
ในในตัวอัลบั้มนี้ก็จะปล่อยมาแบบสามเดือนทีสามเดือนที
สามเดือนทีสามเดือนที
ครับ
จบสิบเพลงปุ๊บมีคอนเสิร์ตเลย
อ่าหวังว่าแล้วกัน
แต่ว่าอันนี้อันนี้มันคืออะไรที่ทำให้พี่มิวรู้สึกว่าเออเราเราต้องทำละใน part เนี้ยเราอยากทำละใน part ศิลปินอะไรเงี้ยค่ะ
คิดว่ามันมีความเป็นความอัดอั้นตันใจแล้วกันครับที่ที่เราเออที่เราแบบมีหลากหลายเรื่องที่อยากจะนำเสนออยากเล่าให้ฟัง
เออ ที่อัดอั้นมาห้าปีอ่ะ ค่ะ ค่ะอยากเล่า อ่า
มีงานศิลปะหลายๆอย่างที่มันเป็นองค์ประกอบทั้งด้านเพลงแล้วก็ด้านงานภาพ
อืม ค่ะ
ที่จะอยากจะเล่าแล้วก็ให้ทุกคนได้เห็นอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็เลยเกิดเป็นอัลบั้มนี้ขึ้นมา
อืมเพราะว่าจริงๆเราแบบอย่างที่พี่บอกว่าเราต้องแต่งเองด้วย
ใช่ครับ
อยากทำเองให้มากที่สุด
ครับ
แสดงว่าใน part หนึ่งของชีวิตเราเราเป็นคนค่อนข้างละเอียดอ่อนเหมือนกันนะการทำงานพวกเนี้ยพี่มิว
ก็ถ้าถ้าหลายๆคนที่ได้ทำงานด้วยก็คงเห็นว่า
อืม อืม ค่ะ
part การทำงานจะ detail มากๆเป็นเป็นเป็นคนที่แบบใส่ใส่
อืม perfectionist อ่า
layer
อืม
เข้าไปใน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 ตัวงานครับแต่เรามองว่ามันเป็นความสนุกนะ
ค่ะ อ่า
แล้วก็อาจจะเป็นความเนิร์ดส่วนตัวด้วย
อ่า
ที่เราเหมือน
มันต้องประมาณหนึ่งเลยอะ
เออเราเราแบบจริงจังจริงจังแล้วก็จะใส่ detail เข้าไปในในแต่ละชั้นของงาน
อืม
อย่าง part เอ็ม วี เองอะครับเพลงเพลง
ค่ะ
Lucky to have you อะ
Lucky Lucky to have you ภาพสวยมาก
โอ้ยขอบคุณมากเลยครับผมโอ้ยดีใจจังเลย <laughs> โอ้ยขอบคุณมากๆเลย
ค่ะ อืมภาพสวยมากเออ เพราะว่าเรามองจ้องมอนิเตอร์
<laughs> จริงตานี่เลย <laughs> ไปโรงพยาบาลเลยขอบคุณที่ชมว่าสวยนะครับ <laughs> ใช่ก็จริงจังมากๆครับอันนี้ต้องบอกว่าตัวที่ปล่อยมาน่า
เออ ภาพสวยภาพสวยจริงๆเออ ค่ะ
น่าจะตัดแก้แก้ตัดต่อน่าจะแปดเก้ารอบได้ครับสำหรับตัว เอ็ม วี เนี่ย
เพราะเพราะเราตรวจแล้วเรายังไงเราไม่เราไม่ผ่าน
ภายใน ไม่ไม่เราไม่ปล่อยเราไม่ปล่อย
โอ้โห
แล้วก็ทีมงานก็คือน่ารักมากๆก็คือเหมือนพร้อมจะแก้งานให้มันดีขึ้นไปด้วยกันอะไรเงี้ยครับ
อืม พร้อมจะแก้อ่า อ่า
แก้งานตอนอยู่มิลานอะไป ไปมองบลองไป
อืม
fashion week อะ
อ่าค่ะ
โอ้โหแล้วตาก็เป็นอย่างนี้ด้วยนะ
เออ
แล้วก็ต้องใส่แว่นกรองแสงใส่แว่นกันแดดก็นั่งดูงาน
ดูดูสีใน เอ็ม วี ตัวเองก่อน
ใช่แล้วประเด็นใส่แว่นกันแดดสีเพี้ยนไหมเนี่ยก็ต้องแบบเงยหน้ามาดูแล้วก็
<laughs> เออ
<laughs> ถอดแว่นดูถอดแว่นเช็ค
เออ
แปดรอบภายในหนึ่งอาทิตย์นะอันเนี้ย
โห
ทีมงานก็แก้เก่งเหมือนกัน
เออ
ก็แปลว่าทุกวันแหละ
ทีมงานก็แก้ไปอืมบอสมิวเมื่อไหร่
จริงเราแก้เป็น
เออ
detail เลย
เออ
วินาทีที่หนึ่ง
โอ้โห
แก้อย่างนี้
เออ
วินาทีที่สองเกรดสีเป็นแบบนี้อะไรเงี้ย
อ
<laughs> อะไรเงี้ย
ืมอันนี้แหละมันคือสะท้อนความเป็น perfectionist ของเราประมาณหนึ่งเลยพี่มิว
เออคิดว่าเป็น
คือเราไม่ปล่อยผ่านเลยอะ
เป็น part ความละเอียดแหละที่ที่เรายังรู้สึกว่ามันไปได้สุดอีก
อ่า อืม
อืม
ซึ่งอันนี้ก็นอกจากมันต้องละเอียดแล้วมันก็น่าจะต้องสนุกด้วยไหมพี่มิวเราถึงอยากทำอ่ะ
สนุกนะใช่เราไม่ใช่แบบเอาจริงเราไม่ได้แก้เครียดๆนะแต่ความจริงมันก็มีความเครียดแหละที่ที่แก้เยอะเหมือนกัน
อ่า ค่ะ <laughs> ทีมงานอะเครียด
ใช่ใช่แต่ว่าเราก็แบบ
<laughs> ทีมงานเครียดละเดี๋ยว
เออเอ้ยวันนี้มันยังใส่อันนี้ได้อยู่นะ
อ่า
ใส่อันนี้ได้อยู่นะซึ่งถ้าถ้าเล่าตรงๆ part เอ็ม วี อะครับผมมันมันเป็นการสะท้อน เอ็ม วี Season of You
อืม อืม
ก็ย้อนกลับไปดูได้มี Season of You แล้วก็ Lucky to have you ที่
ค่ะ
ถูกเล่าคอนเซปต์ฤดูกาลเหมือนกัน
อ่า
Season of You จะตรงตัวมากเพราะมันชื่อ
อืม
Season of You นะ <laughs> มันเป็นแบบฤดูกาลของเธออะไรเงี้ยแต่ว่า
ค่ะ อ่าอ่า
Lucky to have you อะมันถูกใส่คอนเซปต์ฤดูกาลเพราะว่าการที่เราโชคดีที่มีคุณอยู่อะมันไม่ได้ช่วงเวลาเดียว
อ่า อ่า อ่า
มันเป็นทุกทุกช่วงเวลาเหมือนกัน
อืม
ก็เลยคำว่าทุกช่วงเวลาเนี่ยมันเลยถูกใส่ เรื่องฤดูกาลมาว่าอ่ะตั้งแต่แบบแต่ละฤดูกาลจนครบเนี่ยเรายังมีเธออยู่
อืม อืม อื
ทีเนี้ย part part ฤดูกาลที่ถูกใส่เข้ามา
ม อืม
มันถูกเล่าหลายเฉด คือไม่ใช่แบบทุกฤดูมัน
อ่า
happy ไปหมดเลยแต่ทุกฤดูมันถูกใส่ใส่ความรู้สึกที่มันแตกต่างกันไปตามฤดูกาล
อ่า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 
เพื่อบอกว่าไม่ว่าเราจะทุกข์
อืม
สุข
อืม
เราก็ยังมีคุณอยู่ข้างๆมันเลยโชคดีไง
อืม อ่า
เราไม่ได้มีคุณอยู่เฉพาะฤดูกาลที่ happy อย่างเดียวนะ
อ่า
แต่ว่า ไม่ว่าวันที่หม่นใจหรือว่าวันที่เราทุกข์ใจ
อ่า
หรือ even วันที่เรา happy มากๆอ่ะ
อ่า
ก็ยังมีคุณอยู่ข้างๆ มันเลยเป็นเป็นความโชคดีของเรา
อืม อืม
ก็จะเห็นว่า เอ็ม วี อะครับถูกเล่าผ่าน สีกับฤดูที่ถูกแบ่งให้ชัดเจนว่าอะ
อืม อืม
สี winter อาจจะเป็นสีหนึ่งสี summer เป็นแบบหนึ่งสปริงหรือว่า
อ่า
fall เป็นแบบหนึ่ง แต่สุดท้ายถ้าทุกคนได้เห็นอะการขมวดตอนจบอะ
อ่า ค่ะ
เราจะถูกใส่ทุกสีเข้าไป
อืม
แล้วก็เรียงสลับให้มันครบทุกอันเพื่อบอกว่าเออความจริงแบบความโชคดีของเราเนี่ยมันมีการที่ไม่ว่าเราจะทุกข์หรือสุขมีคุณอยู่รอบมีคุณอยู่รอบตัวตลอดเวลา
อืม เป็น mood แบบเศร้าหรือดิ่งหรือ เพราะเราผ่านเพลงหวานๆมาเยอะ
เป็นเพลงชีวิตแล้วกัน
โอเคอืมก็คือ
<laughs>
live and learn ไปเลย <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ยไม่ใช่ เลยเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เออ
ครับก็เป็นเพลงเกี่ยวกับชีวิตแล้วกัน
อ่าซึ่งก็
หรือเพลงเฮ้ยเหมือนเศร้าอะเศร้าไหมเนี่ยขอนึกก่อน
เข้าไหม เสร็จเสร็จหรือยังคะเพลงนี้ซิงเกิลสอง
เพลงนี้แต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อ
แล้วก็
อัดอัดไปยังคะ
คอนเซปต์เรียบร้อยเหลือเหลือ
หรืออัด
เหลือดนตรีมาก่อนแล้วเดี๋ยวไปอัดครับ
อ๋ออ๋อ
แล้วก็ตัวคอนเซปต์ เอ็ม วี อ่ะคิดเรียบร้อยแล้วคิดยันซีนหมดเลย
อืม อืม
แต่ผู้กำกับยังไม่รู้นะอันนี้คิดเอง <laughs> อยู่ในหัวหมดแล้วธีมทุกอย่างวิธีการเล่า
คิดอยู่ในหัวเราหมดละ อ่า อ่า แต่แค่ยังไม่เป็นรูปเป็นร่างแต่อยู่ในหัวเราหมดแล้วทุกอย่าง
อยู่ในหัวหมดแล้วก็เนี่ยคิดว่าเดี๋ยวน่าจะต้องได้เริ่มถ่ายทำกันน่าจะช่วงปลายเดือนหน้าแล้วกันครับ
อ๋อ อืม
แล้วก็น่าจะต้องไปอัดก่อน
อ่าแล้วก็จะค่อยๆ launch มาอีก
ใช่
อ่า
ก็คิดว่าน่าจะหวังว่าแล้วกันหวังว่า
อ่า
if
หวัง
<laughs> finger cross หวังว่าน่าจะได้ฟังกันช่วงกันยาแล้วกันครับ
ว่า อ่าแต่ตอนนี้ก็ไปฟัง
ฟัง Lucky to have you ก่อนอย่าเพิ่งใจร้อนนะทุกคน
Lucky to Have You ก่อนอืม อ่าซึ่ง
Superstitional เข้าไปได้เลยครับ
<laughs>